จะมีอยู่จังหวัดหนึ่งที่เราจะได้เห็นรถไฟลอยน้ำได้ แต่มันไม่ใช่เดือนนี้ ถ้าเดือนนี้จะมีทุ่งหญ้าเขียวๆสุดลูกหูลูกตา มีฝูงแกะมารอต้อนรับคุณ และที่นี่คือลพบุรี ลพบุรีไม่ได้มีดีแค่ลิงครับ วันนี้ผมจะขอใช้วันว่างไปตามหาเส้นทางใหม่ๆที่นั่น ผมใช้เส้นทางกรุงเทพ สระบุรี ลพบุรี ที่สระบุรีเนี่ยเขามีแลนด์มาร์คใหม่ สะพานรัตนมรรคา สะพานวิวหลักล้าน ที่ผมคงจะปล่อยผ่านไปไม่ได้ เดี๋ยวขอแวะเข้าไปดูสักหน่อยก่อนเดินทางต่อ ระหว่างทางที่เชื่อมจากวังม่วงไปอีกที่หนึ่ง ถนนเรียบ วิวสวย รถน้อย อากาศก็ดีเคยไหมครับ เวลาที่เห็นข้างทางสวยๆ เราไม่รู้หรอกว่ามันจะพาเราไปไหน แต่มันก็น่าเลี้ยวมาก ผมก็เลี้ยวเลยละกัน แต่ก่อนอื่น ผมขอปรับโหมดให้พร้อม เพื่อลุยเข้าไปทางดินครับซึ่งตอนนี้ผมไม่รู้หรอกนะ ว่าผมโผล่มาตรงจุดไหนของประเทศ รู้ตัวอีกทีใช่ครับ ผมหลงเรียบร้อย ผมก็รีบเปิด จี พี เอส แล้วก็เดินทางต่อ และมุ่งหน้าสู่โคกสลุงเส้นทางสันเขื่อน ที่เป็นพื้นเรียบ วิวสวย และเช่นเคยครับ ผมเจอทางดินริมสันเขื่อน ทางดินกว้างๆ เดี๋ยวเลี้ยวลงไปหาอะไรทำซนๆดีกว่าครับจากนั้นเราเข้าไปที่ลานหญ้าบริเวณใกล้ๆสะพานรถไฟลอยน้ำ ซึ่งไม่ใช่เดือนนี้แน่นอน เจอทุ่งหญ้าเขียวๆ แล้วก็หวังว่าจะเจอน้องแกะ ที่ผมเคยเห็นใน YouTube แต่เอ๊ะ นั่นมันน้องหมานี่ ผมหาข้อมูลก็พบว่าเราต้องไปอีกที่หนึ่งถ้าจะเห็นน้องแกะไม่ใช่จุดนี้ครับ มันต้องเซิร์ชไปที่บ้านท่าลิดเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราไม่ได้ตั้งใจออกมาเจอฝูงแกะหรือฝูงน้องหมา เราแค่อยากขี่มอเตอร์ไซค์ของเรา ออกมาเจอธรรมชาติ เจอผู้คน ได้ขี่รถซนๆบ้าง เจอเส้นทางและวิวทิวทัศน์ใหม่ๆ ได้ไปกับ BMW F แปดห้าศูนย์ GS ทำให้ทริปนี้ของผมสมบูรณ์แบบ แล้วเจอกันใหม่ครับทริปหน้ากับ Motorrad Connect สวัสดีครับ